สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาท่าดิบของเพลงอสรรักนะคะ ซึ่งเป็นท่าของอาจารย์ฐิตาเสือทองป้าปุ้มขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มอีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มอีกทิศนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกทิศนะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เอาไปฝึกกันนะคะ สวัสดีค่ะ